แน่นอนเลยเจ้า
ฮะ
มันสิเต็มอยู่
บ่สิให้มันเต็ม ให้มันสิ
เอาเฮ็ดไว้เฮ็ดซะก่อน
บ่แม่นความหมาย ได้ไปเออขนาด มาแต่ใส่เลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นให้มันเต็มกระปุก หลายอย่าง
หลายนะ
เห็ดปวก
บ่ว่าง พ่นขนาดพ่น
อ๋อก็บ่ทันเห็นมัน สิเกิดแต่วันน่ะ
ได้หายได้ขาดดิ ให้เอาคักๆคนอ่อนซ้อน
กินต้นน่ะ หลายหลาย แต่แต่บางคนสิสั่งเนี่ยอัน คนมันโอ้สิอีสาน
เห็นบ่แม่นเลย แค่ไม่นะ
เบิดสิบ
หน้ากับหน้าเฮาเนาะเฮาก็
ลูก
บ่ได้ว่าเด้
ลูกพ่อใหญ่
นี่ไว้ให้แม่ยายไฟ
ว่าจั่งซั้นล่ะ คือว่า ก็บ่แพง แต่กี้คือว่าคักว่าแหน่บาดคือว่าภาษาเห็ด
แล้วข่อยสิเว้าสู่ฟัง ข่อยฝันคักคักอันเฮาเฮาสิพ้อเห็ดบ่ตาเสร็จคันแม่นคันแม่นเลขออกมื้อข่อยซื้อคักเด้ ข่อยฝันว่าเจ้ากับแม่ยายเติงมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดบานบ่เอิ้นข่อยแม่ข่อยนอนบ่ตื่นแหมข่อยนอนบ่ทันตื่นบานข่อยหูเมียขึ้นเก็บออกมาได้พุ่นแล้วแต่ข่อยเลยข่อยเลยเครียดแหม ข่อยก็แม่นผู้ล้อม เจ้ามาเก็บเห็ดหน้าข่อยเจ้าก็บ่กล้าจักแล้วกูบ่ว่ามึงบ่ตื่นข่อยสูนสูนอีหลีข่อยด่าผู้เจ้าว่าซั่นพะนะ จังว่าข่อยหูเมียบาน
ศูนย์หยังหั่น
ข่อยคิดว่านี่ เก็บเห็ดนี่ข่อยเป็นเก็ดไหม บานศูนย์แห้งไหม
เจ็ดหก ไม่เจ็ดหยัง
ข่อยคิดว่า เก็ดศูนย์ข่อยคิดว่าข่อยสิซื้ออยู่ที่อยู่นี่ข่อยศูนย์แห้งอีบวชไหมบ่ได้เกี่ยวกับเห็ดได้เด้เอาไว้หั่นแล้ว เอาเลย
เบิดแล้วบ่ พอแล้วมื้อนี้
มายามมื้อเช้าก็บ่มา ไปให้ดอกจักหนึ่งอยู่ที่ต้นสา ข้อยก็เก็บอยู่ได้หั่นข้อยก็ไปข้อยก็เก็บบ้านข้อยเห็นนางมันเอาเหยาะอยู่ไหม มันจงไว้ข่อยหลายกว่าข่อยเลยเทขึ้นให้มันอ๋ออ๋อกูไปเก็บในสวนดอก กูพ่อไว้อยู่ข่อยว่า บ่ เอาซะกินก็บอกเก็บให้มันอิ่มๆเก็บใส่เก็บไหนก็เฮ็ด
โอ้ยมันมัน
ยินบ่
บ่แม่นเด็กนอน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 
ปีนี้คือเก็บผักเก็บหยังเก็บเห็ดเฮ้อดอกฟ้าหมู่เฮาประเทศไทย
ใจเย็น
นี่ นี่คู่มัน
คือหัวใจความสกัดบ่เฮาอยู่
อุ้ยมันเป็นขอบเรื่องเหลือง
ใจ
แม่นดูดิ ไม่ไปเปลี่ยน
ใจเฮ็ดหยัง
เอาพอมาโซ่ซื่อๆมันจะตาไปตามัน
บ่ โอ้ ก็พาไปฮอดเฮือนแล้วโซ่ก็เฮ็ดแบบให้โซ่
กูสิเฮ็ดแบบให้โซ่นะ
โอ้ยบักนี่นะ
โอ้ยดอกเดียวหนึงดอก
เอาไปล้างเอาบ่
ว่าว่าว่า ไปอยู่พุ่นกับบักทุ่งใหญ่เนาะ
เออหยอกพ่อลูกมาสิ
เอาดอกนี้ใช้เทิงไอ้ถอน ฟันเห็นแล้วฟันเห็ดปวกตาเนาะหลานเนาะ
เออคือดอกไงเนาะ อ่าเนาะ
โอ้ย
เอาใส่ซองฟิตไว้แข็งกระแดอยู่
เราต้องลวกหรืออุ่น
โอ้ก็ลวกไว้เนาะเพิ่น
ลวกกันละ
ลวกหรืออุ่น
ลวก
ลวกเอา ลวกใส่ซองฟิตไว้
เอาต้มน้ำเลยติโอ้
น้ำเดือดๆกระถิ่มลงเจาะหั่น
ผู้ลุงหลายกว่าแมงพุ่นนั่น
ผู้เดียวติไอ้ผู้เดียวเด่น
ที่ตัวเนาะ
ขนาดผู้เดียวเนาะ
สองคนมานี่
เออ
นี่
เอาถ่ายหลาถ่ายถ่าย
สองคนไปคือสิหลาย
ถ่ายหลาถ่ายถ่ายถ่ายมันหักไปบางหันเนาะ
บ่
เออ ก็แต่ตัว
ไฟปาน
บ่ ต้นผักแม่สิ
โอ้คนนี้
ต้นมันสิ พี่กายถึงมาเก็บไปเลยเนาะ
อืม
พี่กายก็ปีน อันทุกปีนมาแล้วครับ
นี่สิได้อันอันคันแม่นคนเขามาอัน ดอกมา ไม่ตึงก็ได้ คือว่า แล้วมาเมื่อนี้มันก็ได้ ใส่ตู้เย็นไว้ ได้เก็บ โอ้เท่าตาตายเป็นบาดโทษขายบ่หัว
เก็บไปนำเก็บไปนำ มันจะออกไปทางหอดคุณแค่ นี่แม่นแมวมาเก็บอยู่นี่เอาอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ว่าเอานะ
อุ้ยเจ้าของว่าพี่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 
เอา
แม่ก็เอาแต่ดอกบานมาพี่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 ไม่ยุ่งหลาย
นี่ นี่ว่าหนึ่งน่ะนั่นชักหลักด้วยพาไปหัน เดี๋ยวไปสิมันแม่นเห็ดเบิดได้อยู่ ตาเนี่ยมันเห็ดเบิดได้อยู่
ก็ออกมาเก้าห้องนี่แหละเนาะตาหมู่บ้านเนาะ
ออกออกพี่ไก่เนาะ
มึงนี่มันออกมาเก้าอยู่เนาะ
อืม โอ้ยดินจน
นั่นเดี๋ยวดอกนึงว่าเห็นว่ะ
ใช่เอามันก็ตาดีเลย
โอ้ใครอยู่เด้
ช่วงตาตากันสองเท่า
<laughs>
ตาดีลืมกันไม่ได้แบบนี้
นี่โอ้ยจะไข่อยู่นี่แหละบ่แม่นสิตาพอโซโลสิเหลคือสูเด้
ข่อยเมื่อผู้เดียวแต่ฝันบาข่อย
มันกินดิน <laughs> เห็นบ่
ไป
เอาคือถ่ายอยู่พุ่นนั่นล่ะเอ้ยตันสั่น <laughs> คนพอปานใดเด้
เนี่ยของเราเข้าคิดอะ
มันสิมันสิเกิดอยู่เด้หั่นมื้ออื่นหาเด้
เขาคือบ่ถาพรุ่งนี้
นี่นี่นี่ดอกหนึ่งนี่เอาไว้ยังใส่หนึ่งสองดอกเอาไหมล่ะอืม
เอาไปยาย
อันข่อยแต่ญาติมันน้ำหมูสี่เลย
นี่มาเบิ่งก่อน
เจ้าละพันน่ะ
เออเอาใส่ญาติน้ำกันนี่นะจังม่วน
เห็น
กินแล้ว
เออ
อันหมูบ่ตา
นั่นแหละ
นี่แม่นบ่
โม
ตั้งแต่ตัวตา
ก่อนสิคือเดือน
เห็นก่อนกี่ก็เดียว
ถ้าอันนั้นหมดลง
เออคุณเด้อมื้ออื่น
มันเกิดพวกนี้ก็ได้ตากันเนาะ
เอ้าแกนั่นคือเป็นตะหลายเหรดอก
อืม
นี่เหรอ ดอกนิดเดียว ดอกมาดำดำเลยมันก็บ่เห็นบ่แซ่บได้ดอกซ้ำนี่บ่แซ่บจักเม็ดเด้
เอาเราไป
ดอกที่งาบๆจังแซ่บเนาะ บ่แซ่บจักเม็ดเด้นี่แข็งกี่ดีพอ
วันวันยังยังคือว่าเขามาไว้แววเขามาสิ
ขอดูหน่อย
เขามานี่แหละยายยายไผกับเขามานี่แหละข่อยบอกเพิ่นว่า ข่อยว่าเดี๋ยวมาแกนี่นั่นข่อยย่างไปหันก็ไปเอาแก ให้ยายไผดอกนึงไม่เอาสอง
มีสาม
นี่บ่นี่บ่ละ นี่บ่ ขาวๆนี่บ่แปะๆนี่บ่ ให้ยายไผดอกนึงเอามาสองดอกมาให้แม่ เอารอด
เก็บน้ำกัน
อันนี้คือหาเฮาก็ได้โอ้ย
เก็บน้ำกัน
ตาข่อยเป็นจังได๋ฮะ
ถ้าจะ
เอาไอ้กูก็บ่เพียงเด้
มันไหม
เอาไหม
นี่เหรอ
รถสอนกันสามกับหนึ่งเท่านี้
ใครเรียน
อยู่ข้าง
โอ้เบิ่งกับตามข้างหลัง
เบิ่งก็บ่กล้าดอก
ข้างข้างสิมาเขียนนี่ ไป ไป มันจะเกิดมานี่เราเรื่อง
อันพ่อตาเพิ่นก็เห็นอยู่หั่นละดอกม่วงเนาะ
นี่อยู่นี่นะ
ว่า
แค่นี้ก็ให้เลยแต่แลดมืดไม่เห็นมันเห็นหน้าพี่เลยเป็นมือ แม่นมันเหลือเกินมันพ่นเสียดเสียดมาเลย อยู่ในห้องห้องท่านโพนนะ อยู่ในโพนเลย
ตายละ
อ้าวค่ะ
แกนี่ขอให้
เอ๊ะ นี่เห็นนี่นี่มาเท่า
แต่เบิ่งเด้อเหมือนเจ้าก็สิเกิด มันของเขาปองดิ